การ
มอบถวายของ
มอบถวายของ
พร้อมพระพานี
ของพระธานี
ลูกหลานขอกราบไหว้บูชา
ลูกหลานขอกราบไหว้บูชา
องค์เทพที่มา
เทพที่มา
จากการอัญเชิญ
จากการอัญเชิญ
ที่ได้จัดสรรหา
ที่ได้จัดสรรหา
และสรรเสริญ
และสรรเสริญ
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
ตั้งจิตคิดมุ่ง
ตั้งจิตคิดมุ่ง
เจ้ากรุงพาลี
เจ้ากรุงพาลี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ชัยยะมงคล
ชัยยะมงคล
จงอย่าร่ำไร
จงอย่าร่ำไร
เร่งให้เกิดผล
เร่งให้เกิดผล
ลูกหลานทุกคน
ลูกหลานทุกคน
ได้จัดเครื่องบน
ช่วยจัดเครื่องบุญ
ตั้งวางมากมาย
ตั้งวางมากมาย
ผิดบ้าง
ผิดบ้าง
พังบ้าง
พังบ้าง
ขอให้อภัย
ขอให้อภัย
ลูกหลานทั้งหลาย
ลูกหลานทั้งหลาย
เต็มใจจัดสรร
เต็มใจจัดสรร
ถวายเทพเทวัน
ถวายเทพเทวัน
ทุกท่านที่มา
ทุกท่านที่มา
มีหัวหมู
มีหัวหมู
พานบายสี
พานใบสี
พานบารมี
พานบารมี
บายสีพรหม บายสีเทพ
บายสีเทพ
บายสีปากชาม
บายสีป่าชาม
เป็ดไก่ปูปลา
เป็ดไก่ปูปลา
มีทั้งเหล้ายา
ทั้งเหล้ายา
กุ้งพระปลายำ
กุ้งพระปลายำ
ข้าวแดงข้าวขาว
ข้าวแดงข้าวขาว
จัดเข้าอันดับ
จัดเข้าอันดับ
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
กล้วยน้ำว้า มีตามต้องการ
มีตามต้องการ
ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
ทุกสิ่งสำคัญ
ทุกสิ่งสำคัญ
จัดสรรนำมา
จัดสรรนำพา
ขนมถั่ว
ขนมถั่ว
ขนมงา
ขนมงา
นำมาใส่จาน
นำมาใส่จาน
ขอองค์เทพจงรับ
ขอองค์เทพจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอให้ลูกให้หลาน
ขอให้ลูกให้หลาน
จงมั่งมีสีสุข
จงมั่งมีสีสุข
การงานก้าวหน้า
การงานก้าวหน้า
การค้าเจริญรุ่งเรือง
การค้าเจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง
เงินไหลกอง
เงินไหลกอง
ทองไหลมา
ทองไหลมา
อยู่กับลูกกับหลาน
อยู่กับลูกกับหลาน
เป็นหมื่นเป็นแส
เป็นหมื่นเป็นแสน
น เป็นล้านล้าน
เป็นล้านล้าน
ขอให้ลูกให้หลาน
ขอให้ลูกให้หลาน
ได้ถูกหวย
ได้ถูกหวย
ถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่
รวย30 ล้า
รวย 30 ล้าน
น ตลอดกาลและนานเถิด
ตลอดกาลและนานเทอญสาธุ
สา ธุ
สาธุ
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 สาธุ อ้าว นั่งอีกพระเอกนั่งรับเวท
อาจารย์ดนตรีครับเพิ่นเจิมเครื่องของเงิน
ี อ้าวเชิญคุณตีเชิญเลยครับ
ต้องเจิมก่อน อาจารย์ดนตรีครับเชิญครับอาจารย์ดนตรีครับ เชิญเลยครับอาจารย์ดนตรีอยู่ไหนบ้างครับ
อาจารย์นักดนตรีครับเชิญครับถืออุปกรณ์ของใครของมันมาให้
ถืออุปกรณ์ถืออุปกรณ์
นะผู้ที่เจิมให้
ฝั่งนี้เลยครับอาจารย์มาเลยหัวหน้าที่มาก่อนครับหัวหน้าที่มา
นะครับ เพื่อจะเป็น นะครับ
อาจารย์มาก่อน
ย่างมานี่แล้วก็ย่างไปพุ่นรถบัดนี้
ครับ
สัญญาณอาจจะบ่ค่อยดีปานใดนะครับอาจจะทำให้กล้องมัวๆจักหน่อย
อาจารย์สมหวังมาก่อนเลยอาจารย์สมหวังอาจารย์สุทิน มาพี่ครับมาอาจารย์
นะครับ
นะครับสัญญาณอาจจะ
มาปู
สักการะ
บ่ดีกล้องอาจจะมัวๆนะครับ
จะได้ อยู่ดีมีแห้ง
ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ร่ำรวย
เดี๋ยวก่อนให้เขาทำอันนี้ขึ้นไปก่อน
อันนี้เป็นของศิลปเป็นของอาจารย์นักดนตรีครับ
นี่
มาต่อมาเลยครับ
ของอาจารย์นักดนตรีครับ
ต่อมาเลยครับ
ขอเป็นด้านหลัง
ด้านหลังของ
ด้านหลัง
ครับคิดด้านหลังครบเซตเลย
นะ
ครบเซตครับนักดนตรีฤดูกาล
อินโนะอินโทนะอินโท
ทุกตำแหน่ง
ลงตัวแล้วลงตัวแล้ว
นะจง ไป ขอให้ ดังดัง อันนี้อยู่ นานแล้วก็ขอให้เจ้าเป็นเสาหลักเสาหลักอย่าเอ็นเอียง ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อแบตสิเบิดกัน
หมอลำต่อไปเตรียม
อย่างที่เจ้าปรารถนา
จะได้รำถวาย
สาธุเอาน้ำเด้อแฟนคลับ
ทำไมเต็ม
เตือน
เดินเอาแทนมา
พ่อแว่งนี่
สาธุบุญเอาน้ำกันเด้อ
มีสายบ่
แฟนคลับ
ไปไง
ของเรา
FC สาวน้อย
มัดพาให้เรา
สายมึงเดียวกันบ่
เพชรแพง ผู้หรือว่าผู้เป็นครอบครัวสาวน้อยแพงนำ
สายไอโฟนบ่คือกันดอกคนละอย่าง
พูดด้วยกัน
กัน FC พี่ๆน้องๆทุกคนสาธุบุญเอาน้ำกัน
เอาลงเสียบเข้าไปเบิ่ง
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อมื้อนี้คือว่าเป็น
เสียบอยู่ติ เดี๋ยวพี่น้องเอาเป็นว่าเดี๋ยว
มื้อฤกษ์งามยามดี
ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะค่อย
มื้อใช่
ติดตาม
มื้อสันวันดีของสาวน้อยแพง
รับ ชมเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ
ในการบวงสรวง
กล้องอาจจะไม่โฟ
นะครับ เพื่อเปิดฤดูกาลของ
เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตพี่น้องนะครับ
สาวน้อยเพชรแพงคือวันที่ 15ครับแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีครับ
สิให้ทีมงาน
ก็เลยถือโอกาสมื้อนี้
นางเอกหมอลำเพิ่นทำการแสดงครับแป๊บหนึ่ง
เป็นมื้อ บวงสรวงครับตอนนี้ปูลงแล้วครับปูลงประทับ
ถ้ากินดี